หมักหว้าจ้าหรือว่าลูกหว้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ กินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้ะ พอดีแม่ไปเห็นอยู่ตลาดจ้ะ เมิดนี่สี่สิบบาท อืม อ้า จะบอกว่า กินครั้งแรกในชีวิตจ้ะ บ่เคยกิน แม่ว่าของหายาก <laughs> เราก็เลยซื้อมาเฮ็ดคลิป อ้า ฝาด ฝาดเปรี้ยว หวาน อืม อืม นี่เมล็ดเขา โอ้ย ฝาด แต่ว่า สรรพคุณนี่ ดีแล้วจ้ะ ประโยชน์เยอะ มีหลายอย่างเลย อืม ฝาดจ้ะ แต่ว่าสรรพคุณน่ะหลายจ้ะ อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก บำรุงฟัน บำรุงกระดูก โอ้ หลายอย่าง จำมาได้แค่นี้ อืม สีม่วง <laughs> คือจังท่าอหย่างก็ คือจังท่ามหาเฮงเลยจ้ะ อืม ไม่ต่างกันเลยเนี่ย ถ้ากินหมดจานนี่น่ะ ซ้ำท่ามหาเฮงได้เต็มปากเลย หรือว่ายังไม่แก่จัด ถ้าแก่จัดก็จะหวานเนาะ ยังว่าให้แม่อยู่ว่า อืม คือได้บ้างแบบ บ่สวยแท้ ก็เลยว่าดีแล้วมันของหายากว่าซั่น อยากได้มันแบบเป็นพวงเนาะ พวงสวยๆ อืม ถ้าได้มาแบบเป็นพวงก็จะยัง บ่สุกอีกละ ยังจะฝาดกว่านี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นการกินครั้งแรก ถามว่าอร่อยไหม มันกินง่ายอยู่นะ มันติดอยู่ที่ความฝาดนี่แหละจ้ะ ไม่ว่า ถ้าเอาไว้อีกคืนนึงกินมื้ออื่น รสชาติอาจจะดีกว่านี้ หรือว่าเขาอาจจะยังไม่ลืมต้นก็ได้ อืม ไม่รู้เพราะว่ากินครั้งแรก อธิบายบ่ถูก บ่รู้ว่าจะเปรียบเทียบใส่กับผลไม้ชนิดใด อืมนี่ไง ลูกที่ยังไม่สุกก็มี ลูกที่ยังไม่สุก ลักษณะคือจั่งลูกพรุนนะจ๊ะ อืม เราต้องกินเข้าไปเพราะว่ามันมีประโยชน์ อืม มีประโยชน์ต้องกิน อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก อืม อืม โอ้ย จะออกง่ายบ่เนาะสีม่วงเนี่ย อืม อ๋อ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย